สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววริยาคงนุ่นค่ะ วันนี้จะมาเสนอเมนูพาสต้าผัดเคยฉลูค่ะ มาดูผสมนะคะ ก็จะมีข่า หัวหอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดกะปิ กุ้งสดแล้วก็พาสต้าค่ะ มาดูวิธีทำนะคะ เราจะนำส่วนผสมหัวหอมกระเทียม ตะไคร้ ข่าตำให้เข้ากันค่ะ ใส่เคยด้วยนะคะ แล้วก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเส้น พาสต้านะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราจะลวกประมาณ 5-6 นาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตั้งน้ำมันค่ะ เพื่อจะทอด กุ้งค่ะ กุ้งนะคะเราจะไม่ทอดให้สุกมากจนเกินไปนะคะ เราจะผ่าหลังออกนะคะ กุ้ง แล้วก็นำ ใบมะกรูดนะคะ ที่เราหั่นเอาไว้เป็นเส้นใส่ลงไปค่ะ แล้วก็นำเครื่องที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็นำ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ ผงชูรสค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเส้นนะคะ ลงไป คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้น้ำ เคยนะคะ ได้ เข้ากันกับเส้นนะคะ และจากนั้นนะคะก็นำมาจัดจานเพื่อสวยงามค่ะ